ขายของพรีเมียม ขายส่งของพรีเมียมธนาค้าร่มรวยครับ โรงงานผลิตของพรีเมียมนะครับมีสินค้ามากมายเลยครับตั้งแต่ร่มปากกา แก้วเก็บความเย็นกระบอกน้ำเก็บความเย็นกระบอกน้ำบอกอุณหภูมินะรูปขึ้นตามนี้เลยครับ ก็มีสินค้ามากมายให้คุณลูกค้าได้สั่งซื้อกันนะครับ เราสามารถสกรีนด่วนภายในวันเดียว หรือว่าคุณลูกค้ามารับสินค้าก็สามารถมีสินค้าพร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันทีของพรีเมียมนะครับ ผลิตจากธนาค้าร่มรวยนะครับ ก็มีสีสันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสกรีนโลโก้แล้วก็ไปโปรโมชั่นสกรีนฟรีด้วยนะ สกรีนฟรี1สี1จุดและฟรีค่าบล็อก 1,500 บาทนะครับ เมื่อสั่งซื้อแก้วกระบอกน้ำจำนวน 100 ใบนะครับ หรือฟรีค่าบล็อกสกรีนนะครับ ถ้าสั่งร่ม 500 คัน แล้วก็ฟรีค่าบล็อกราคา 500 บาทนะครับ สามารถสั่งซื้อกับธนาค้าร่มรวยได้ทุกวันนะครับผม ช่องทางการติดต่อเรา 0891246230 และ 0824477555 Line add ของเรา @t0824477555 นะครับสำนักงานใหญ่ของบริษัทธนาคารรวยตั้งอยู่ถนนลาดปลาเค้านะครับ ระหว่างซอย 46 ถึงซอย 48 สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ทุกวันนะครับ ผมธนาคารร่ำรวยครับ ขอบคุณมากครับ